สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ มิได้ดูส่วนตัว จะได้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักอธิบายสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลายปัญหาความทุกข์ต่างๆนะคะ ตอนนี้บ้านเรามีน้ำท่วมเกิดขึ้น ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถบริจาคเงินตามช่องทางต่างๆที่เขามีให้กันนะคะ แต่ต้องระวังช่องทางของมิจฉาชีพด้วย ทางที่ดีคุณดูข่าวกันช่องไหนคุณก็บริจาคตามช่องข่าวก็ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างเงี้ยนะคิดว่าจะถึงมือของประชาชนจริงๆ และอย่างหนึ่งจะเป็นการสะสมแต้มบุญของพวกคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในสัปดาห์นี้ไพ่เนี่ยเขาจะมีอะไรบอกเราบ้าง อันนี้ไพ่ก็สับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกไพ่กันสามใบเนาะใบที่หนึ่ง มฤตยู ใบที่สอง พระอังคาร ใบที่สาม พระพุธกับพระศุกร์ ทีนี้เราก็มาดูตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบที่หนึ่งคือมฤตยู ใบที่สองคือดาวอังคาร ใบที่สามคือดาวพุธกับดาวศุกร์ ในสัปดาห์นี้การงานของคุณจะต้องมีการเดินทางติดต่อสื่อสารรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ กับชาวต่างชาติ หรือบางคนน่ะการงานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนการงานคุณเองจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกนวัตกรรมเทคโนโลยีก็ได้ หรือการคิดค้นผลงานใหม่ๆ บางคนงานคุณต้องเกี่ยวข้องกับทหาร หรือการสื่อสารต่างๆ ความสวยความงาม อาหารการกินก็ได้ และบางคนน่ะจะมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับงานของคุณนะ อันนี้คือก็ไม่เอ่อไม่สามารถที่ว่าจะบอกได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรื่องอะไร เพราะว่ามฤตยูเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน บางคนน่ะการงานต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น แต่คุณสามารถแก้ไขได้นะคะ บางคนอาจจะมีการเดินทางไปกับสถานที่ติดแม่น้ำ และทีนี้เราก็รู้ว่าบางคนน่ะอาจจะมีการฝันแปลกๆ หรือสัมผัสสิ่งลี้ลับ เร้นลับก็ได้ หรือสนใจในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะว่าคือเกิดจากมฤตยูเนี่ยมฤตยูเนี่ยหมายถึงสี่สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับก็ได้นะคะ ของแต่ละคือแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีแค่บางคนนั้นๆที่จะได้ฝันนะคะ ทีนี้ดูเรื่องของการเงินบ้าง การเงินเนี่ยก็จะได้จากความขยันความอดทนของคุณนั่นแหละ แล้วก็ได้จากการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ หรือบางคนน่ะจะได้จากต่างประเทศ ทีนี้ในต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเรามีธุรกิจต่างประเทศเองไหม หรือมีญาติพี่น้องอยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่า บางคนน่ะก็อาจจะเกิดจากความฝันของคุณนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องเป็นบางคนอีกเหมือนกัน อย่างเช่น บางคนน่ะฝันแปลกๆ หรือมีใครมาบอกอะไรเงี้ย แล้วคุณไป เอ่อ ไปเสี่ยงโชค มันอาจจะคืออาจจะถูกอะนะ ของแต่ละคนก็ต้องดูตามหน้างานนะคะ อ่า ทีนี้แต่ต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆ เอ่อ ซื้อของกินของใช้ของสวยของงาม บางคนก็อาจจะไปซื้อพวกเครื่องมือสื่อสารใหม่ๆ หรือหมดไปกับการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยก็ได้ หรือบางคนน่ะอาจจะหมดไปกับเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะ ทีนี้เรื่องของความรักเนี่ยก็มองว่าคนที่มีคู่จะมีการพากันไปเดินทางท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ไปเที่ยวที่แปลกๆ ไปเที่ยวถ้ำแปลกๆอะไรเงี้ย หรือมีการที่จะพาไปกินอาหารอร่อยให้ของขวัญกัน แต่บางคู่อ่ะให้ระวังเรื่องของการใช้คำพูดด้วยนะ อย่าใจร้อน ขอให้ใจเย็นๆนะคะ คู่แล้วก็บางคนนะคู่ครองคุณอาจจะมีการฝันไปที่แปลกๆ สถานที่แปลกๆก็ได้ หรือสามารถสัมผัสสิ่งลี้ลับลี้ลับได้เหมือนกัน อันนี้ก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อในเรื่องของเอ่อส่วนตัว ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ เพราะก็จะมีแค่บางคนเท่านั้น ส่วนคนโสดนะคุณจะเจอชาวต่างชาติ หรือคนในเครื่องแบบก็ได้ อ่า แล้วก็เป็นเจอจากการติดต่อสื่อสาร การเดินทางต่างๆ รวมถึงหนังสือออนไลน์ด้วยนะคะ ทีนี้คนที่คุณเจออาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนที่หัวแบบนักปฏิวัติหน่อย เก่งเรื่องเทคโนโลยีสื่อสาร เป็นคนขยัน แต่เป็นคนขี้หึงด้วย เป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาดี คนโสดนะ ถ้าเจอ ทีนี้เรื่องของสุขภาพให้เราเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุในเรื่องของการทำงานเองก็ต้องระมัดระวัง ออฟฟิศซินโดรม บางคนจะมีการบ้านหมุนเวียนหัวเกิดขึ้น รวมถึงโรคภายใน โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู คอ หลอดลม แขน ปาก กระเพาะ ท้อง ก็เลยมองว่า ในสัปดาห์นี้นะคิดว่าจงใช้ ข้อดีของดาวมฤตยูกับ ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธดาวศุกร์เป็นเรื่องอะไร มฤตยูเนี่ยก็เป็นคนที่มีความคิดที่ทันสมัย เนี่ยเราไปเจออะไรสื่อออนไลน์ก็ใช้ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วต้องเป็นคนที่มีความขยันมีความอดทนพูดจาเรียบร้อยมีวาทศิลป์ในการ พูดจา แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นอย่าใจร้อนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะคิดว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามเนี่ย ทุกคนเนี่ยสามารถ ผ่านพ้นผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะในคลิปนี้อาจจะมีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ